สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งเซอร์วิสนะครับ เป็นอะไหล่ AE 9092 AE 100 101 110 ตอง1ถึง112 นะครับ วันนี้มาพบกันช่วงบ่ายๆ ไม่รีรอและรอช้า เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ไฟมุมเดิม
ยังไม่ขึ้นเลย
AE 90 มาแล้วจ้าพี่จ๋า มาพบกันตอนบ่ายๆนะจ้าพี่จ๋า
เอ้าทำไมยังไม่มีวิดีโอวะ
เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้จะเป็นไฟมุมเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า AE 9092 นะจ๊ะพี่จ๋า นะเป็นงานไต้หวันดีโป้ วันนี้จะไม่รีรอและรอช้านะจ๊ะพี่จ๋า
ไฟดับสองดวง
นะเป็นมุมไฟมุมเดิมนะ ตัวนี้มี ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในที่เดียวกันนะจ๊ะพี่จ๋า เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย ตัวนี้คู่ละ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุมเดิมโดเรมอนนะ AE 9092 สามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า เป็น body เดียวกันนะ เป็นงานไต้หวันดีโป้ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้เราจะมีหลอดไฟแถมไปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า หลอดไฟมุมนะ แถมฟรี คู่ละ600 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลย แล้วก็มี รับสแกนเราชนะแล้วก็ม33ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า สนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะ ไฟมุม AE 92 9092 โดเรมอน คู่ละ600 บาท เป็นของใหม่งานไต้หวันนะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่สนใจชุดไหนชิ้นไหน แคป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 เลยนะจ๊ะพี่จ๋า แคปแล้วก็มาสอบถามได้เลย ถ้าไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ สอบถามได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า แคปแคปแคปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า สนใจชุดนี้600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่ใช้ไฟ ใครที่ใช้รถรุ่น Toyota Corolla AE 90ถึง92 โดเรมอน โดเรมอน มอน มอน นี่นะจ๊ะพี่จ๋า คู่ละ600 บาท อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะ อันนี้นะมีไฟ มีหลอดไฟมุมแถมนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ หลอดไฟหรี่แล้วก็หลอดไฟเลี้ยวนะ ข้างในนี้นะ มีแถมไปพร้อมเลย ซื้อไปเอาไปใส่แทนของเดิมได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ซื้อปุ๊บเปลี่ยนปั๊บได้เลย คู่ละ600 บาท งานไต้หวันดีโป้ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะจ๊ะพี่จ๋าคู่ต่อไปก็จะเป็น ไฟมุม3ห่วงนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวนี้เก็บก่อนนะถ้าเกิดใครสนใจก็ แคปหน้าจอส่งมาสอบถามได้เลยอันนี้โดเรมอนนะจ๊ะพี่จ๋า AE 90ถึง92นะ แคปเลย600 บาท ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋า ก่อนจะซื้อของอะไรก็ เช็คเครดิตให้ดีก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าร้านเรารับประกันส่งถึงที่แน่นอนขนส่ง J&T นะ ขนส่ง J&T นะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ต้องกลัว ส่งถึงบ้าน เดี๋ยวชุดต่อไปจะเป็นไฟ3ห่วงนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุม3ห่วง งานไต้หวันดีโป้นะ นี่ สวยๆกันเลยเป็นไฟมุมเดิม ไฟมุมเดิมงานไต้หวันดีโป้ อันนี้เฉพาะไฟมุมนะจ๊ะพี่จ๋าได้ซ้ายขวาเลยนะ ซ้ายขวาเลย คู่ละ600 บาทเท่ากันนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้จะเป็น Toyota Corolla AE EE 100ถึง101นะจ๊ะพี่จ๋านี่นะร้านเราเข้าร่วมโครงการเราชนะแล้วก็ม33ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่ ยังใช้สิทธิ์ม33แล้วก็เราชนะอยู่สามารถสแกนได้นะจ๊ะพี่จ๋า ทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะ หรือจะโทรมาที่ 096-294-1961 นะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะตัวนี้ เป็นไฟมุม AE 100 EE 100ถึง101นะจ๊ะพี่จ๋าคู่ละ600 บาท ตัวนี้มี หลอดไฟแถมไปเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เป็นด้านหลังนะ นี่เลย สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่จ๋าที่เข้ามารับชมไลฟ์สดร้านมิ้งค์เซอร์วิสนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เป็นอะไหล่โตโยต้าโคโรล่า AE นะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้เป็นของ3ห่วงนะ3ห่วงทุกรหัสเลยใส่ สามารถใส่ด้วยกันได้เลยตัวนี้จะเป็นไฟเดิมนะ นี่ อันนี้มีหลอดไฟแถมไปด้วยนะหลอดไฟมุมนะ อันนี้ไฟหรี่กับไฟเลี้ยวนะจ๊ะพี่จ๋าหลอดไฟแถมไปเหมือนกัน ลูกค้าถามว่าอะไรนะมองไม่เห็นเลย
ไฟหน้าแท้มีไหม
ไฟหน้าแท้ไม่มีเลยนะจ๊ะพี่จ๋าต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่จ๋ามีแต่งานไต้หวันดีโป้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ ใครที่สนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้จะเป็น3ห่วงนะไฟมุม3ห่วงซ้ายขวาเลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ เป็นของใหม่แกะกล่องเลย วันนี้เราเอาไฟมุมมาขายกันนะจ๊ะพี่จ๋าคู่ละ600 บาท ตัวนี้จะเป็นไฟมุม3ห่วง เป็นงานพลาสติกนะจ๊ะพี่จ๋าไฟมุมนี่เป็นงานพลาสติกนะ อันนี้เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ อันนี้เรามีแถมหลอดไฟไปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวจะหาว่าโม้แถมจริงๆนะ แถมหลอดไฟลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้ เป็นไฟมุม3ห่วงนะ3ห่วงตรงรุ่นเลย เป็นงานไต้หวันดีโป้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ อันนี้หลอดไฟ อันนี้หลอดไฟเลี้ยว จะมีหลอดไฟหรี่กับไฟเลี้ยวนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่ง ใครที่สนใจสินค้าก็ทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า หรือจะสอบถามมาทางคอมเมนต์ก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะจ๊ะพี่จ๋า สอบถามไว้ก่อนได้เลย ราคาคู่ละ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้ไม่รีรอไม่รอช้านะจ๊ะพี่จ๋า เรามี ทั้งโดเรมอน3ห่วง แล้วก็หน้าหนูตูดเป็ด แล้วก็ไฮทอล์กนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุม นี่นะ อ่ะ ใส่ได้ละ เป็นไฟมุมเดิมซ้ายขวาเลยคู่ละ600 บาท ใครที่เข้ามารับชม ไม่ทันก็รับชมย้อนหลังได้นะจ๊ะพี่จ๋า ลูกค้าถามว่าอะไรอีกนะ มองไม่เห็น นี่นะ ตัวนี้จะเป็นสะพานไฟนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นไฟมุมเดิมนะ งานไต้หวันดีโป้
ฟ้าบอก ได้ของเร็วด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
คุณมานพ
ขอบคุณมากนะครับ
สั่งบ่อย
คุณมานพ
สั่งทีเป็นหมื่นเลย
อันนี้นะครับ 3ห่วงนะครับ 3ห่วงนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุมเดิม3ห่วง ถ้าเกิด สนใจรุ่นนี้ก็แคปหน้าจอมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า คู่ละ600 บาท แคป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 เลย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า คู่ต่อไปเลย เดี๋ยวเก็บ3ห่วงแป๊บนะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้จะเป็นไฟมุมเดิมนะ อันนี้เป็นไฟมุมเดิม อันนี้จะเป็นรุ่นหน้าหนูตูดเป็ดนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุมเดิม หลุดมือนิดหน่อย อันนี้นะจ๊ะพี่จ๋า เปิดแรงไปนิด
ตกไม่แตก
สุดจะทนนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่มีแตกนะจ๊ะพี่จ๋า คู่ละ600 บาทนะ อันนี้เป็นหน้าหนูตูดเป็ดนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้ใส่ไฮทอล์กไม่ได้นะ หน้าหนูตูดเป็ดนะจ๊ะพี่จ๋า คู่ละ600 บาท ตัวนี้จะมีเฉพาะไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้ก็แถมหลอดไฟมุมเช่นกัน นี่นะ แถมหลอดไฟมุมเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีเฉพาะไฟเลี้ยว ไฟหรี่จะอยู่ในโคมไฟหน้านะจ๊ะพี่จ๋ารุ่นนี้ อันนี้เป็น รุ่นหน้าหนูตูดเป็ดนะจ๊ะพี่จ๋าไฟมุมเดิม คู่ละ600 บาทเท่านั้น นี่นะ ได้ซ้ายขวาเลยคู่ละ600 บาทงานไต้หวันดีโป้ของใหม่แกะกล่องเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าอะไร AE นะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นหน้าหนูตูดเป็ดนะถ้าสนใจ ชุดนี้ แคปหน้าจอมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าเกิดเข้ามารับชมไลฟ์สดนี้ไม่ทันเนาะ คู่ละ600 บาทเท่านั้น งานดีแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าของดีกว่านี้คือ เป็นของแท้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้เป็นงานเทียบแท้คุณภาพเกรด A เลยนะงานไต้หวันดีโป้ คู่ละ600 บาทนะ อันนี้เก็บแล้วก็คู่ต่อไปเลยจ้ะพี่จ๋า อันนี้เดี๋ยวต้องดูนิดนึงเดี๋ยวใส่ผิด อันนี้เป็นหน้าหนูตูดเป็ดนะจ๊ะพี่จ๋า หน้าหนูตูดเป็ด ได้ซ้ายขวาเลย2ดวงคู่ละ600 บาท RL เลยนะจ๊ะ ซ้ายขวา นะ อันนี้จะเป็นไฟมุมไฮทอล์กนะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุมสวยๆเลยไฮทอล์ก จะเป็นแบบเพชรเลย ตัวนี้ไฟมุมไฮทอล์กจะเป็นแบบเพชรเลยนะเป็นไฟมุมเดิม งานไต้หวันดีโป้เหมือนกันราคาคู่ละ600 บาท ซ้ายขวาเหมือนกันนะ คู่ละ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆเลย ตัวนี้จะเป็นเพชรแบบใสวิ้งวิ้งเลยเหมือนของแต่งเลย คู่ละ600 บาทเท่านั้นนะแถมหลอดไฟไปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้ไฮทอล์กนะ AE ตอง1ถึง112ไฮทอล์กนะ นี่ งานไต้หวันดีโป้นะจ๊ะพี่จ๋า เป็นแบบเพชรเลย ใครที่สนใจก็ทักแชทหรือว่าสอบถามมาได้นะจ๊ะพี่จ๋าร้านเราอยู่อยุธยานะจ๊ะพี่จ๋าขายส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะขนส่ง J&T นะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ นี่ซ้ายขวานะจ๊ะพี่จ๋า นี่ อันนี้เป็นไฟมุมไฮทอล์ค คู่ละ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า มีทั้งหมด4รุ่นนะจ๊ะพี่จ๋าไฟมุมเดิม อันนี้ไฮทอป ทั้งหมด600 บาท 600 บาทฟรีส่งเอกชนนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวจะแกะโชว์ให้หมดทุกคู่เลย อันนี้จะเป็น AE 110 ถึงตอง1หน้าหนูตูดเป็ด ใครใช้รุ่นไหนอยู่สอบถามมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้ก็จะเป็น3ห่วง อย่างอื่นก็มีนะจ๊ะพี่จ๋ามือเปิดนอกมือเปิดในสอบถามได้นะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้คู่ละ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า AE 9092 AE 100 101 แล้วก็110 แล้วก็ตอง1ถึง112นะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้วันอาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปไหนก็มารับชมไลฟ์สดกันได้นะจ๊ะพี่จ๋า ไฟมุมทั้งหมด4รุ่นนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นไฟมุมเดิมงานไต้หวันดีโป้ทุกชุดเลย รับรองของใหม่แน่นอน รับประกันได้เลย ทั้ง4ชุดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ทั้งหมด4ชุดนี้ราคาเท่ากันหมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาท ฟรีส่งเอกชนนะ ส่งขนส่ง J&T ร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋า ขายส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะ รับรองได้ของแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋า สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะ แล้วก็
มีหัวเทียนสามห่วงไหม
หัวเทียน3ห่วงไม่มีเลยครับ
คุณมานพ
ไม่ได้ขายเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณมานพ อันนี้จะเป็นวันนี้เราไฟมุมมาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ไปหาของก่อน เอาเป็นมือเปิดแล้วกัน มือเปิดใน อันวันนี้จะเป็นของใช้จิปาถะนะจ๊ะพี่จ๋าของ AE อันนี้จะเป็นมือเปิดในนะจ๊ะพี่จ๋า มือเปิดในของ AE 103ห่วงนะ AE 103ห่วง เป็นงานไต้หวันนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นรถไฟฟ้านะจ๊ะพี่จ๋า ชิ้นละ200 บาทนะ ฟรีส่งเอกชน อันนี้จะเป็นด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหน้านะจ๊ะพี่จ๋า นี่ เป็นมือเปิดในนะ ชิ้นละ200 บาท ฟรีส่งเอกชนเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ชิ้นเดียวเราก็ส่งนะ200 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า สนใจ1ชิ้นก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋า หรือว่า2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นก็ได้นะ ถ้าเป็นตัวไฟฟ้ารถไฟฟ้าตัวนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ขาจะยาวๆหน่อยนะจ๊ะด้านหลัง ถ้าเป็นรุ่นธรรมดา แล้วแปลงมาเป็นไฟฟ้าต้องใส่ของธรรมดานะจ๊ะพี่จ๋า ต้องใส่แบบว่ามือเปิดในแบบมือหมุนนะ ถ้ารถเป็นแบบมือหมุนแล้วแปลงเป็นกระจกไฟฟ้า ลูกค้าต้องซื้อแบบ ลูกค้าต้องแจ้งทางร้านด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วเราก็จะจัดแบบมือหมุนไปให้ลูกค้านะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้มือเปิดใน ชิ้นละ200 บาท 4ชิ้น800 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ฟรีส่งเอกชนเลย ของตรงรุ่นเลยนะจ๊ะพี่จ๋า 3ห่วง อะไรต่อดี อันนี้จะเป็นคิ้วรีดน้ำ คิ้วรีดน้ำสีดำใช่ปะ อันนี้แป๊บ อันนี้มีไฟมุมส้ม3ห่วง วันนี้อาจจะมั่วๆนิดนะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้มีไฟมุมส้มด้วยนะ ไฟมุมส้มตัวนี้เป็นของ3ห่วงนะจ๊ะพี่จ๋า ลูกค้าทำไฟมุมส้มคู่ละ699 บาท ใครสนใจอยากเปลี่ยนเป็นมุมส้ม ไฟมุมส้มนี่ก็ใส่กับไฟหน้าเดิมได้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะ แต่ไฟมุมส้มตัวนี้จะมีเฉพาะไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า ถ้าเอาไปใส่กับไฟหน้าเดิมจะไม่มีไฟหรี่นะจ๊ะพี่จ๋า ต้องแปลงสายไฟกันนิดนึงนะ คู่ละ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้เป็นของ3ห่วง AE 100ถึง101นะ699 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า เผื่อใครอยากจะดูด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหลังนะ อันนี้ไฟมุมตัวนี้จะมีเฉพาะไฟเลี้ยวอย่างเดียวเลยนะ ใครจะเอาไปใส่กับไฟเดิม หรือว่าไฟแต่งก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋า คู่ละ699 บาท ของ3ห่วง ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นใต้เครื่องนะจ๊ะพี่จ๋ายางกันฝุ่นพลาสติกใต้เครื่อง อันนี้ จะมีทั้งของ โดเรมอน AE 9092 แล้วก็3ห่วง AE 110ถึง112นะจ๊ะพี่จ๋า ของ3ห่วงคู่ละ900 บาทฟรีส่งนะจ๊ะพี่จ๋า ถ้าเกิดของ AE 9092 คู่ละ 1,050 บาทใครที่สนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแผ่นพลาสติกใต้เครื่องนะ ของ AE 110ถึง112นะจ๊ะพี่จ๋าคู่ละ 1,050 บาทนะ แผ่นพลาสติกใต้เครื่องใครที่สนใจก็ แคปหน้าจอมาสอบถามได้เลยนะตัวนี้นะของใครรุ่นไหน AE อะไรนะจ๊ะพี่จ๋าสอบถามได้เลย แล้วก็รายการต่อไปจะเป็นพลาสติกซุ้มล้อ เป็นพลาสติกซุ้มล้อหน้า ตัวนี้ของ AE 92 ของหมดนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้เป็นของ3ห่วง กับ AE 110ถึง112ของ3ห่วงคู่ละ950 บาทฟรีส่งเอกชนนะจ๊ะพี่จ๋า พลาสติกซุ้มล้อหน้านะ นี่นะ ของ3ห่วง950 บาทถ้าของ AE 110 121 แล้วก็112คู่ละ 1,050 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ใครสนใจชุดไหนชิ้นไหนสอบถามได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้ก็มาไลฟ์สดเท่านี้นะจ๊ะพี่จ๋า <laughs> อากาศร้อนมากๆ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะจ๊ะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสแล้วก็ช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิสด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่จ๋า ไปก่อนแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า พี่จ๋า